How was your day? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง How was your day? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง What did you do today? วันนี้เธอทำอะไรมาบ้าง What did you do today? วันนี้เธอทำอะไรมาบ้าง Let's have dinner together. เรามาทานอาหารเย็นด้วยกันเถอะ Let's have dinner together. เรามาทานอาหารเย็นด้วยกันเถอะ What do you want to do now? ตอนนี้อยากทำอะไร What do you want to do now? ตอนนี้อยากทำอะไร Are you hungry? เธอหิวไหม Are you hungry? เธอหิวไหม What are you watching? เธอกำลังดูอะไรอยู่ What are you watching? เธอกำลังดูอะไรอยู่ Let's play a game. มาเล่นเกมกันเถอะ Let's play a game. มาเล่นเกมกันเถอะ It's your turn. ตาเธอแล้วนะ It's your turn. ตาเธอแล้วนะ What's wrong? มีอะไรเหรอ หรือว่าเป็นอะไรไป What's wrong? มีอะไรเหรอ เป็นอะไรไป Is everything okay? ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม Is everything okay? ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม Let's cook together. เรามาทำอาหารด้วยกันเถอะ Let's cook together. เรามาทำอาหารด้วยกันเถอะ Dinner is ready. อาหารเย็นพร้อมแล้ว Dinner is ready. อาหารเย็นพร้อมแล้ว Help me set the table. ช่วยฉันจัดโต๊ะหน่อย Help me set the table. ช่วยฉันจัดโต๊ะหน่อย This is so delicious. อร่อยมากเลย This is so delicious. อร่อยมากเลย Pass me the salt, please. ส่งเกลือให้หน่อยได้ไหม Pass me the salt, please. ส่งเกลือให้หน่อยได้ไหม Are you full yet? อิ่มหรือยัง Are you full yet? อิ่มหรือยัง Thank you for the meal. ขอบคุณสำหรับอาหาร Thank you for the meal. ขอบคุณสำหรับอาหาร How was school today? วันนี้ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง How was school today? วันนี้ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง Do you have homework? เธอมีการบ้านไหม Do you have homework? เธอมีการบ้านไหม What did you learn today? วันนี้เธอได้เรียนรู้อะไรบ้าง What did you learn today? วันนี้เธอได้เรียนรู้อะไรบ้าง Did you finish your homework? ทำการบ้านเสร็จหรือยัง Did you finish your homework? ทำการบ้านเสร็จหรือยัง You're so smart. เธอฉลาดมาก หรือว่าเธอเก่งมาก You're so smart. เธอฉลาดมาก I'm here to help. ฉันพร้อมที่จะช่วยนะ I'm here to help. ฉันพร้อมที่จะช่วยนะ หรือว่าฉันอยู่ตรงนี้พร้อมเสมอที่จะช่วยนะ แปลแบบนี้ก็ได้นะครับ Let's go to the park. ไปสวนสาธารณะกันเถอะ Let's go to the park. ไปสวนสาธารณะกันเถอะ Are you ready to go? พร้อมที่จะไปหรือยัง Are you ready to go? พร้อมที่จะไปหรือยัง We're going on a trip. เรากำลังจะไปเที่ยวกัน We're going on a trip. เรากำลังจะไปเที่ยวกัน Where do you want to sit? อยากนั่งตรงไหน Where do you want to sit? อยากนั่งตรงไหน Let's take a picture. มาถ่ายรูปกันเถอะ Let's take a picture. มาถ่ายรูปกันเถอะ This is a nice view. วิวสวยจังเลย This is a nice view. วิวสวยจังเลย Are you having fun? สนุกไหม Are you having fun? สนุกไหม Let's go for a walk. ไปเดินเล่นกันเถอะ Let's go for a walk. ไปเดินเล่นกันเถอะ It's a beautiful day. วันนี้อากาศดีจังเลย It's a beautiful day. วันนี้อากาศดีจังเลย Be careful. ระวังนะ Be careful. ระวังนะ Let's talk about it. เรามาคุยกันเถอะ Let's talk about it.
เรามาคุยกันเถอะ Don't cry. อย่าร้องไห้เลย Don't cry. อย่าร้องไห้เลย I'm here for you. ฉันอยู่นี่นะ I'm here for you. ฉันอยู่นี่นะ หรือว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ I'm here for you. Calm down. ใจเย็นๆ Calm down. ใจเย็นๆ Let's solve this together. เรามาแก้ปัญหานี้ด้วยกันเถอะ Let's solve this together. เรามาแก้ปัญหานี้ด้วยกันเถอะ It's just a small problem. มันเป็นแค่ปัญหาเล็กๆเอง It's just a small problem. มันเป็นแค่ปัญหาเล็กๆเอง Everything will be okay. ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี Everything will be okay. ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี You look so handsome. เธอดูหล่อมากเลย You look so handsome. เธอดูหล่อมากเลย You're so smart. เธอฉลาดมาก You're so smart. เธอฉลาดมาก You have a good heart. เธอเป็นคนจิตใจดี You have a good heart. เธอเป็นคนจิตใจดี I'm so lucky to have you. ฉันโชคดีมากที่มีเธอ I'm so lucky to have you. ฉันโชคดีมากที่มีเธอ You make me so happy. เธอทำให้ฉันมีความสุขมากเลย You make me so happy. เธอทำให้ฉันมีความสุขมากเลย I couldn't do it without you. ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ I couldn't do it without you. ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ That's not a nice thing to say. นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าพูดเลย That's not a nice thing to say. นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าพูดเลย What happened here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่ What happened here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่ Think about what you did. คิดดูว่าเธอทำอะไรลงไป Think about what you did. คิดดูว่าเธอทำอะไรลงไป You need to take a break. เธอต้องพักสักครู่แล้วล่ะ You need to take a break. เธอต้องพักสักครู่แล้วล่ะ Tell me the truth. บอกความจริงฉันมา Tell me the truth. บอกความจริงฉันมา We need to work together. เราต้องช่วยกันทำงานนะ We need to work together. เราต้องช่วยกันทำงานนะ You have a lot of potential. เธอมีศักยภาพอีกมากเลยนะ You have a lot of potential. เธอมีศักยภาพอีกมากเลยนะ What time should we leave? เราควรจะออกกี่โมง What time should we leave? เราควรจะออกกี่โมง Don't forget the appointment. อย่าลืมนัดหมายนะ Don't forget the appointment. อย่าลืมนัดหมายนะ Do you have a fever? เธอมีไข้ไหม Do you have a fever? เธอมีไข้ไหม You need to take your medicines. เธอต้องกินยานะ You need to take your medicines. เธอต้องกินยานะ